เอ้ย เราจะต้องปกป้องรัฐโอไฮโอให้ได้เลยคีบิดดอบดอบดอบ yes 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 เอ้ยมันกลับมาใกล้แล้วยิงเอ้ยเอ้ยยิงยิงคีบิดดอบดอบดอบ yes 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 โอ้
ไอ้
โอ้ยช่วยด้วยเอ้
เขาเขามาส่งลอตเตอรี่ยังไว้
ยในที่สุดมันก็ตายแล้วดอบคีบิดดอบดอบ yes yes โอ้โอ้เออ
ออกมาแล้วเหรอ
รู้สึกแปลกๆฉันรู้สึกแปลกๆฉันรู้สึกแปลกๆอ่ะ คิมิเดดอบดอบดอบ yes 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 คิมิเดดอบดอบ yes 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 คิมิเดดอบ คิมิเดดอบดอบ yes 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 ในบุกบากุยเลชุกอย S V H When you back up bubble nature every year nature สิบองศาฟาเรนไฮต์ยิง ยิงอีก ยิง ยิง เอาละภารกิจสำเร็จ เจออีก หนึ่ง ยิง เอาละโฮราโฮรายิง